สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Class 4 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำไกด์ให้ฟังนะครับสำหรับการทำเลเวล1ถึง230 นะครับ พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้อง 230 นะครับ แล้วก็เราจะต้องปั้น 230 กี่ตัวนะครับ ผมไปรับชมคลิปกันเลย Pay to Win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจใน 1 นาที พร้อมบริการคุณตลอด 24 ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่ Code GAND ด้วยนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่ในตัวละครวินฮอก230 นะ ผมก็ 230 มาหลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวว่ากำลังจะขึ้นตัวใหม่ก็ค่อยๆปั้นไปนะ ตอนนี้ตัวใหม่ก็ Ranger แล้ว มันกำลังจะหมดคูณด้วยนะครับ ก็เลยแบบยังไม่ได้ค่อยเล่นอะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะในคลิปก่อนๆนะครับ ก็คือผมจะมีแก้มตรงนี้เป็น Love Cheek อันนึงนะ คือมันไม่ได้เพิ่ม damage เท่าไหร่หรอก ตอนนี้มันอยู่ที่ตัวเด็กก็เลยเขียดย้ายมานะครับแล้วก็หลักๆที่ผมทำก็คือหมวกแลบตัวนี้นะครับ ประมาณ 650 บาทนะครับ ที่ผมลงทุนไปนะครับ ก็คือสำคัญก็คือ AQ5 เนาะก็ผมใส่แค่เนี้ยนะครับ ปั้นจบ 230 ได้เลยนะครับก็พยายามวน no limit นะ ก็เหมือนคลิปที่ลงไปก่อนๆนะครับ ก็สามารถจบ 230 ได้ไม่ยากนะครับ ไปปาร์ตี้นะ หรือว่าจะบินเดี่ยวเล่นเดี่ยวก็ยังเล่นได้นะ มันยิงช้าก็จริงแต่ว่าพอ no limit มันก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ไปใส่การ์ดเพิ่มมานะครับ เป็น ISAC นะครับ ก็เอาลด delay 5%เนาะของก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราจะมาไกด์ว่าเวล1ถึง230 ไปเล่นที่ไหนดีนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้จำแล้วก็สำหรับคนที่จบเวล230 แบบผมแล้วนะครับ เราจะต้องไปขึ้นตัวใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูว่า 230 เวลที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ ไปดูก่อนว่าเราต้องเล่น 230 เพื่ออะไรนะครับ พอเราจบ 230 เนี่ย เราจะได้กล่องคอสเราจะได้ตั๋ว costume มานะครับ เราสามารถเอาตั๋ว costume เนี่ยนะครับมา off ได้ที่ตัว Booster Ticket Shop นะครับเดี๋ยวเราไปดูตรงเลือก costume ก่อนนะ นี้นะครับ costume สำหรับ 2024 ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ก็จะมีผีเสื้อนะครับ จะเป็น garment นะครับ ตรงนี้มีดาบนะครับ เป็น garment นะครับโบเป็น garment แล้วก็มีวิกสีต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถฝากคลังได้นะครับ เราเอาไปให้ตัวอื่นใช้ได้นะ อันนี้คือถือว่าดีมากๆนะครับ แล้วก็มีหมวกแอป หมวกฟางเฮมนะครับแล้วนี้ก็เป็นส่วน middle นะครับ ส่วนตานะ ซึ่งผมแลกตัวนี้มานะครับ เป็นFluffy Lovely Fox นะครับซึ่งพวกนี้เอาไปทำอะไรนะครับ ผมบอกเลยนะครับ สิ่งแรกนะ ถ้าเกิดจะเล่นวินฮอกให้เลือกส่วนตาก่อนนะครับ 3 อันนี้นะ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เลือกมาแล้วให้มา off อันนี้นะครับ เพราะว่าตัวอันเนี้ยมันฝากคลังไม่ได้นะครับ เราก็เลยจะต้องเล่นเพื่อ 230 นะครับ เพื่อให้เราสามารถเอา costume ที่สามารถฝากคลังไปปั้นตัวอื่นได้นะครับ แล้วเราก็มา off อันนี้นะครับ Sniper Stone Middle นะครับ snipe 1นะ เราจะได้ skill ลด fix cast ของโฟกัส 0.5 วินะครับ ซึ่งทำให้ตัวโฟกัสเนี่ยมันเหลือแค่ร่ายอย่างเดียวนะครับ มันจะไม่มี fix cast ทำให้มันร่ายเร็วมากๆนะครับ สามารถใช้เก็บเวลได้แบบโหดจัดเลยนะ ก็คือตัวใหม่ที่เราไปปั้นเนี่ย มันจะเก่งเลยนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำอ่ะก็คือตัวคอร์สอันนี้นะครับ ก็คือเอาคอร์สส่วนตานะครับ แล้วก็มาออฟที่ Sniper Stone นะครับ ซึ่งออฟก็เลือกที่ Booster Costume ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือก Enchant Costume นะครับ เลือกส่วนตานะ แล้วเราก็เลือก snipe แบบนี้นะครับ นี่ snipe 1อย่างนี้นะครับ ก็สามารถออฟตัวนี้ได้ ซึ่งนะครับเพื่อนๆควรจะเล่นอย่างน้อย 4 ตัวนะครับ 230 ควรจบ 234 ตัวเพื่อเราได้ออฟเราได้ Shadow เอ้ยเราได้ costume ทุกส่วนนะครับ ก็คือส่วนหัวส่วนตาส่วนปากแล้วก็ส่วน garment นะครับ ส่วนปีกนะครับ ซึ่งส่วนปากเนี่ยส่วน lower นะครับ มันจะเป็นพวกตระกูลวิกนะ เพื่อนๆก็เลือกได้นะครับ ว่าจะเอาสีไหนนะ จัดไปเลยนะครับ ก็230มันจะได้ตัวเนี้ยนะครับ มาแลกโอเคครับ ซึ่ง ออฟเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกตามนี้เลยก็ได้นะครับ ก็คือเอา Assassin Cross 1 Assassin Cross 2 นะครับ แล้ว garment เป็น Guillotine Cross นะครับ เราจะได้ตัว crit damage มานะครับ แต่ว่าผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเอาเป็นลดไล่นะครับ เป็นเอาลดไล่ของ snipe นะ ส่วน garment เนี่ยเราจะเลือกเป็น Ranger Stone 2 นะครับ แล้วเราจะเอาส่วนปากเนี่ยเป็น Sniper Stone 2 นะครับ เราจะได้ลด cooldown skill No Limit 45 วินะครับ เราจะมาใส่สลับกับตัวเพิ่ม crit damage นะครับ ที่เป็นกิโยตินนะ เนี่ยกิโยติน2เนี่ยนะครับ มันจะเพิ่ม crit damage เนาะกิโยติน2เนี่ยนะครับ เมื่อเราใส่เนี่ยมันเพิ่ม crit damage 15%กับลด delay 5%นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็นลด cooldown No Limit 45 วินาทีนะครับ เวลาใช้เราก็ต้องสลับกันใช้นะ สลับไปสลับมานะครับ ไว้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้อะไรอย่างนี้นะครับ ผู้เล่นใหม่ก็ค่อยๆเล่นไปด้วยกันนะผมสำหรับ channel นี้นะ เดี๋ยวผมจะเข้าตัวเด็กให้ดูนะครับ นี่นะครับเป็น Ranger ที่ผมเพิ่งปั้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เวล112นะครับ สิ่งสำคัญที่เราต้องมีนะครับคืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนี่นะครับ ก็คือธนูนี่นะครับ ธนูนะครับ composite นะครับ composite bow นะครับบวก7เราสามารถไปซื้อ composite เนี่ยในตลาดได้เลยนะครับ แล้วก็ซื้อการ์ดโบกาเด้นมาใส่นะครับ ซึ่งแบบใบละมัน50,000 60,000 70,000อะไรอย่างนี้นะครับ ถูกมากได้นะครับ Arrow Shower นะครับ ความแรงเพิ่มขึ้น20เอ้ย50%นะครับ ใส่ 4 ใบความแรง Arrow Shower 200%นะครับ ยิงโคตรแรงนะครับ คือแรกๆเนี่ยยิงหลายๆพันเลยนะ พอเวลประมาณ 90 กว่าเนี่ยบางที ยิงบางตัวนี่คือยิงเป็นหมื่นนะครับ ตัวแพ้ธาตุอะไรเงี้ย ยิงแรงมากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองยิงให้ดูนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองยิงให้ดูนะครับ เนี่ยยิงอันนี้ยิงธาตุมืดนะครับ เราเป็นนูศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใส่คอมเนี่ยยิง 7,800งี้เลยนะครับ 7,900เนี่ย แรงมากนะครับ แล้วลองใส่ Hunter Bow ธรรมดานะครับ ยิงเท่าไหร่ เนี่ย Arrow 3,600นะครับ อันนี้คือแบบ 7,800อะครับ ยิงแรงมาก เราต้องมีธนูนี้นะ เพื่อที่จะเอาไว้ปั้นตัวเด็กนะครับ ปั้นเรื่อยๆ เก็บเวลง่ายนะครับ ก็ใช้จน เวล 99 รอบหนึ่งเนาะ เราใช้ Arrow Shower ยาวๆนะครับ จน เราเปลี่ยน class เป็น sniper นะ พอเป็น high class เนี่ย เราจะไม่ใช้ Arrow แล้ว เราจะมาใช้โฟกัสแทนนะครับ ซึ่งโฟกัสนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆปั้นตัวแรกเนี่ย มันจะช้านะ skill มันจะประมาณนี้นะครับ ยิงเนี่ยปุ๊บ แต่ว่ามันแรงนะครับ 29,000นะครับ แรงมากแต่ต้องไล่นะครับ แต่เมื่อเพื่อนๆปั้น 230 ตัวแรกแล้ว เรามี Sniper Stone เนี่ยมันลด fix cast 0.5 นะครับ ดูการยิงของมัน ดูดิ ไล่โคตรเร็วนะครับ ฟึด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 เนี่ย ดูดิ ยิงรัวๆนะครับ 30,000 30,000 ฟาร์มแบบ โหดกระจุยกระจายเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้าฟรีด้วยนะเนี่ย เนี่ยนะครับ ใส่ของตามเนี่ย ก็เล่นได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาไกด์กันในส่วนของ การเก็บเลเวลนะครับ ว่าเราจะไป เลเวลที่ไหนบ้างนะครับ เริ่มมานะครับ เราก็นาวิเลยนะครับ แนะนำให้ทุกคนมี Bard Dance ด้วยนะ คือเอา Bard Dance มายืน buff นะครับ เดี๋ยวถ้าใครเล่นไม่เป็นเนี่ย เดี๋ยวไว้ผมจะทำคลิปสอน up skill status Bard Dance นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแล้วก็น่าจะไม่ทำนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีคอมเมนต์มาก็จะทำแล้วกัน นี่นะครับ ไปสปอร์เราตัวแรกเราเลือกสปอร์ใช่ไหม เนี่ยนะครับ ก็คือสปอร์มันจะเวล 18 นะ มันจะเยอะหน่อยนะครับ เราเวลแค่เวล 3 เราก็ยิงได้แล้วนะครับ ยังไงก็ถึงแล้วนะ ก่อนเป็น archer เนี่ยนะครับ เราก็มาแล้วเราก็มา arrow นะครับ มา arrow ปุ๊บนะครับ อยู่จนถึง 30 เราก็อยู่ไปได้เรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไป Poison Spore นะครับ Poison Spore เนี่ย 26 นะครับ เวลแค่ 11 เราก็ไปได้แล้วนะครับ พอเวล 11 เราก็ไป เราเลือก map ที่มากที่สุดอย่างเงี้ยตลอดนะครับ เราก็ move ไปปุ๊บนะครับ Poison Spore มอนมันจะเยอะนะครับ เนี่ยเราก็วิ่งไปวิ่งยิงวิ่งยิงไปนะครับ หลังจากไป Poison Spore นะครับ เวล 30 ให้ไป Orc นะครับ เรา search Orc Lady นะครับ Orc Lady นะครับ เลือก map มากที่สุด เราก็ move ไปฟึบไปนะครับ นี่นะครับ มา Orc Lady map นี้นะครับ อยู่จนถึง 45 ได้เลยนะครับ พอ 45 เนี่ย เราจะไปที่Sandman กันต่อนะครับ พอเราเวล 46 นะครับ เราก็จะไปกันต่อที่ Sandman นะครับ เราก็ move ไปเลยนะครับ ไปผมไปให้ดูทุก map เลยนะ ยอมเสียค่าตั๋วนะครับนะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่เลยนะครับ คลิปนี้อ่ะจะได้เป็นแนวทางการเล่นนะครับ ว่าปั้นยังไง230หลังจากนั้นนะครับ มา Sandman แล้วไปไงต่อเวล 55 นะ ยิง Sandman ให้ถึง 55 แล้วเราจะไปงูดำนะครับ ก็ Sidewinder นะครับ Sidewinder เราก็เลือก map ที่มากที่สุดเหมือนเดิมนะครับ warp ไปเก็บตั้งแต่ 55 นะครับ map นี้เลยนะครับ อยู่จนถึงโอ้ยเนี่ยครับเจอมอนเพียบอยู่จนถึง เวล 65 นะครับพอ 65 เราจะย้ายไปโคโมโดนะ โคโมโดเราก็จะไปเจอบอสดิวาต้านะครับ บอสที่เรารักนะสำหรับใครที่เล่น ROL มานะครับ นี่นะครับ ก็จะ มีมอนเยอะมากนะครับเนี่ยตัวโคโมโดนะ เนี่ยยิงพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมเปลี่ยนธาตุให้ด้วยนะครับอย่าลืมใช้ธาตุให้ถูกนะว่าตัวไหนไปตัวไหนนะครับใน Navigator เนี่ยมีธาตุบอกหมดนะครับว่ามอนตัวไหนเป็นธาตุอะไรนะครับต่อไปเราก็จะไปที่ไอโนวัสนะครับตัวเนี้ยนะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้นะครับเราเลือก map นูฟิล01นะครับ map มากที่สุดมันจะเป็น map ก่อนเข้าหอคอยทานานะนี่นะครับก็จะมอนเยอะมากๆนะครับอยู่นี่ได้ตั้งแต่75นะครับเนี่ยยิงไปนะครับ one hit นะครับใครของไม่พอเนี่ยนะครับก็ไปหาเสื้อการ์ดกุ้งมาใส่นะครับเพิ่ม ATK นะครับใส่บาโกะเพิ่ม2ข้างอย่างนี้นะครับก็ยิงแรงขึ้นนะครับทำของไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับต่อไปนะครับพออยู่นี่นะครับอยู่ได้ถึงเวล88นะครับ88เราจะไปหมาน้ำตาลนะครับก็ Desert Wolf นะครับที่คุ้นเคยกันอีกแล้วนะสำหรับคนที่เล่น ROL นะครับบอทกันยับนะครับหมาน้ำตาลเนี่ยนะครับหมาน้ำตาลเนี่ยเราอยู่ได้จนถึง96นะครับเราจะไปวักวักสำหรับใครที่มียาเลดิกเนี่ยแบบเนี้ยนะครับพอเวล90เนี่ยให้กดกิน1ขวดนะพอเวลเราจะ up พอกดไปกิน1ขวดอะเวลเรามันจะ up แล้วก็ EXP มันจะแบบล้นๆแบบว่าเกือบเต็มอะเราก็ทำการกินอีกขวดนึงได้นะครับกินอีกขวดนึงปุ๊บแล้วเราก็ยิงให้เวล up เวล up แล้วเรากินอีกขวดนึงนะครับทำไปเรื่อยๆนะจน96นะครับเพื่อที่จะไปวักวักนะครับวักวักก็จะเป็นดันโรงพยาบาลนะอ่ะนี่นะครับมาวักวักนะครับ วักวักนะครับเราจะอยู่ dungeon 01นะครับ warp มาวักวักใช้นูเงินนะครับอยู่โรงพยาบาลเนี่ยอยู่จนถึง99เลยนะครับ ไปเปลี่ยนเป็น High Novice นะครับแล้วเราก็กลับมาวนแบบเดิมนะครับทำเหมือนเมื่อกี้ใหม่นะครับก็อยู่อันนี้จนจบนะครับจนจบจนจบจนไปเปลี่ยนคลาส3นะครับเปลี่ยนคลาส3เสร็จนะครับเป็น Ranger เราก็จะไปจูปีลอสนะครับนะครับซึ่งเราจะไปจูปีลอสคอนะครับ นี่นะครับทำการ warp ไป จูปิลอสคอนะครับนี่นะครับมันจะเป็น map นี้นะครับซึ่ง map เนี้ยมันจะเริ่มยิงไม่ตายแล้วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ทำของมาเนี่ยมันจะยิงไม่ตายแล้วนะครับก็จะเป็นปัญหานะ ต้องไปทำของเพิ่มนะครับเนี่ยมันจะยิงตายบางตัวนะครับบางตัวมันจะไม่ตายแล้วแต่ว่า no limit อะตายนะครับเนี่ยซึ่ง ปั้นมาถึงตรงนี้นะครับถ้าเกิดอยากสบายอยาก one hit ก็ไปทำของเพิ่มนะซึ่งผมก็มีโดนกับไอตัวไทซีเพิ่งซื้อมานะเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับยิงตายไหม อ่ะนี่นะครับ ผมก็จะ one hit ได้แล้วซึ่งอันนี้มันจะ หลุดไปจากสายฟรีแล้วนะซึ่งแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใส่อ่ะมันก็ยังฟาร์มได้อยู่นะครับ one hit จะไม่ one hit ยิง2ฮิตก็ฟาร์มได้นะครับก็ฟาร์มไปสำหรับสายฟรีสายงบน้อยนะครับส่วนอันนี้นะ2อันนี้นะครับมันจะประมาณ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะครับซึ่งเดี๋ยวไว้ผมมารีวิวใหม่นะแล้วก็จบจากจูบิลอสนะครับเวล155นะครับผมเราจะย้ายไปที่อบิดเลกนะครับ นี่นะครับเราจะมาที่อบิดเลก3นะครับเราจะใช้เป็นธนูมืดนะครับเวล115จะมายิงพวกมังกรพวกนี้นะครับซึ่ง ผมเนี่ยอันนี้เป็นธนูศักดิ์สิทธิ์อยู่นะมอนมันเป็นศักดิ์สิทธิ์นะครับเลยยิงไม่เข้า ก็อยู่ที่นี่นะครับตั้งอยู่จน125นะครับ พอ125เนี่ยเราจะเปลี่ยนที่นะครับเปลี่ยนที่นะครับไปฟาร์มที่ไหนต่อ บาซิลิกนะครับ เราจะไปบาซิลิกดัน02นะครับตัวนี้นะครับ เราก็ warp ไปบาซิลิกเนี่ยอยู่ตั้งแต่125นะครับใช้ลูกไฟนะนี่นะครับเห็นตัวแดงๆอย่างเงี้ยมันธาตุดินนะ ให้ใช้ลูกไฟนะครับยิงไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่นี่นะครับ อยู่จนถึง115 115เราจะย้ายไปชั้น3นะครับก็จะไปตีตัวสีเขียวแทนก็ยังเป็นธาตุดินเหมือนเดิมนะครับใช้ลูกธนูไฟนะครับ warp ไปเลย นะครับตรงนี้อยู่ถึงตั้งแต่135นะครับอยู่อีกแค่5เลเวลนะพอ140เนี่ยเราจะไปดันน้ำกันแล้วนะครับอันนี้ไกด์สำหรับมือใหม่เลยนะคลิปจะยาวนิดนึงนะครับก็ให้เราทำการ warp ไปอิทลูดนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันจะต้องทำ quest นิดนึงนะครับดันน้ำตรงนี้นะครับอยู่ตั้งแต่140ถึง159นะครับเนี่ยเรามาคุยกับตัวข้างล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ กลับไปที่พอนเทล่านะครับ แล้วเราก็มาในพอนนะครับเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ดันน้ำนะครับต้องทำ quest นิดนึงนะครับคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับ คุยกับผู้ชายคนนี้นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยผมเลเวลไม่ถึงนะครับมันเลยทำ quest ไม่ได้นะ ก็คุยกับผู้ชายคนนี้นะครับแล้วก็กลับไปคุยกับไอ้คนเดิมนะครับตรงอินลูดแล้วกลับมาคุยกับตรงนี้อีกรอบนึงนะครับมันก็จะเสร็จ quest สามารถลงดันน้ำได้นะครับ นี่นะครับดันน้ำมันจะคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับเจอรี่เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะพา ไปดันน้ำนะครับ นี่นะครับเข้ามาตรงเนี้ยเราก็ สามารถ บูได้เลยนะเนี่ยยิงปับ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  นะครับตัวดันน้ำเนี่ย อันนี้ผมลูกไม่ตรงนะก็เลยแบบยิงเบานะครับถึงแม้มันจะเวลเยอะก็ตาม เนี่ยมันก็ยิงแค่400,000นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับดันน้ำเนี่ยเราจะอยู่ตั้งแต่140ถึง159นะครับหลังจากนั้นเราจะไปดันมดต่อนะครับเราเลือก Ant Hell 02นะครับแล้วก็ warp เลยมัน warp จากที่นี่ไม่ได้นะครับต้องกลับเมืองไป warp นะ เลือก Ant นะครับ Ant Hell นะครับ move ไป พอเรามา Ant Hell นะครับให้เราวิ่งไปตรงกลางนะครับ วิ่งไป พอมาถึงตรงกลางแล้วนะครับวิ่งมานี่นะครับมันจะเข้าดันตรงนี้นะครับ นี่นะครับปึ๊บเราก็จะ เข้ามาใน Ant Hell ได้แล้วนะครับซึ่ง Ant Hell เนี่ยเราจะอยู่ตั้งแต่160จนถึง169นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับพอ170เนี่ยเราจะไปป่าบาโฟนะครับนี่นะครับให้เรามายังพอนเทล่าฟิล01นะครับแล้วก็ เข้า warp ตรงนี้นะครับจะอยู่บนๆนะ เข้ามาถึงตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับ ให้เราทำการคุยนะครับ เข้าสู่รอยโหว่ที่บิดเบี้ยวนะครับ ปึ๊บเราก็จะเข้ามายังป่าบาโฟนะครับเราจะเวลกันที่นี่นะ นี่นะครับโอ้โหนี่ขนาดผมตัว230นะ แต่ว่าไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรเลยนะครับก็เจ็บๆอยู่นะ คนจะเยอะหน่อยนะครับตรงเนี้ยนะครับให้เราอยู่ตั้งแต่170ถึง175นะครับก็แค่5เวลนะครับทนทนเอาหน่อยไม่นานมากนะครับเพราะว่าที่นี่มันขึ้นค่อนข้างดีนะมอนมันเยอะนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเดี๋ยวกินยา buff กินอะไรเนี่ยมันจะเลือดมันจะเด้งนะมันจะอยู่ไหวนะครับอยู่จนถึง175เนี่ยเราก็ไปแมกมา3นะครับก็ให้พิมพ์ว่าแม็กนะครับ เราก็ทำการ warp ไปแมกมา2นะครับโอเคครับเราให้ทำการ warp มานะครับที่แมกมา2นะครับ นี่นะครับ warp มาที่แมกมา2นะแล้วก็มาทางขวาล่างนะครับ เดินเข้า warp ไปปุ๊บนะครับ มันจะโผล่มาเป็น map นี้นะครับจะเป็นแมกมา3นะครับ นี่นะครับก็ต้องใช้ลูกน้ำนะอันนี้ลูกศักดิ์สิทธิ์นะครับ ยิงไม่ตายนะครับนี่ขนาดผม230นะแต่ว่าไม่ได้ใส่หมวกแลบนะไม่ได้ใส่เลยเลยนะแบบสายฟรีนะครับ ตรงตัวแมกมาเนี่ยเราจะอยู่ถึง175นะครับพอ180เนี่ยเราจะทำการย้ายไปเหมือง3นะครับนี่นะครับพอเราเวล180นะครับเราจะออกแมกมานะหรือใครอยากอยู่ต่อก็อยู่ได้นะ ผมจะ180ผมจะมาที่ นี่นะครับ N ดันนะครับ N ดันนะครับเราเลือก N ดัน02นะ หลังจากนั้นนะครับให้ทำการวิ่งไปที่ซ้ายบนนะครับเพื่อที่เราจะไปฟาร์มชั้น3นะครับนี่นะครับเวล180นะครับถึงจะเข้าได้ฟาร์มแบบนี้นะครับเราจะใช้ลูกธนูไฟนะครับฟาร์มที่นี่นะครับเราจะสามารถฟาร์มได้จนถึง187นะครับเพื่อที่จะย้ายไปทานาได้ หรือใครอยากอยู่ต่อก็อยู่ได้นะครับตรงเนี้ย คือตอนหลังๆเนี่ยให้เน้นไปสถานที่ที่มันมีตี้นะ Ctrl Z ดูนะครับ Agency List เนี่ยตรงไหนที่เราสามารถไปเวลได้มีตี้มีถุงเนี่ยมันจะฟาร์มเร็วนะครับเพื่อนๆก็พยายามหาตี้แล้วกันหลังๆอ่ะแต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนต่อไปเนี่ยมันก็จะสามารถไปทานาได้เนี่ยเห็นว่าอย่างเงี้ยนะครับ185เขารับกันอยู่ทานานะครับ ทานาชั้น10ชั้น11นะครับซึ่งเราต้อง187นะถึงจะไปทานาได้ นี่นะครับซึ่งวิธีการไปทานาก็ให้เราวิ่งไปที่ทานา T01 นะครับปึ๊บนะครับคนที่มาครั้งแรกก็เดี๋ยวลงไปตรงกลางนะครับนี่ วิ่งมาก็คุยกับ NPC เพื่อลงทะเบียนนะครับหลังจากนั้นเราก็มาคุยเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะไปชั้นไหน ชั้น 10 11 10ชั้น 10 ชั้น 11 นะครับที่เราจะไปฟาร์มหลังจากนั้นเราจะอยู่ทานาถึง200หรือ200กว่าก็ได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปนิฟ1นะครับนิฟ1ก็พิมพ์นิฟเฮมเลยอย่างนี้ไปนิฟนะครับเราก็ไปเมืองนะครับเดี๋ยวผมพาไปสำหรับคนเล่นไม่เป็นเลยนะนี่ไกด์แบบมือใหม่สุดๆนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนั่นเหมือนกันนะบางคนที่เพิ่งกลับมาเนี่ยอาจจะไม่รู้เลยนะครับว่าดันมันเวลตรงไหนยังไงนะครับ นี่ผมก็เลยพาแบบละเอียดเลย นี่นะครับมานิฟเราจะมาตรงซ้ายล่างนะครับก็เข้าวาร์ปตรงนี้นะครับปึ๊บนี่นะครับ ก็จะไปที่ที่เขาเรียกกันว่านิฟ1นะคือตรงนี้นะครับ เนี่ยนิฟ1มีถุงหาบิแทนอะไรเงี้ยนะครับ อยู่ได้ยัน230ก็ยังอยู่ได้นะครับ ที่เนี่ยอยู่ได้ถึง230เลย หรือว่าอีกที่หนึ่งที่คนเขาจะไปกันก็คือมูล1นะครับ เห็นไหมที่เขารับตี้กันอ่ะจะมีมูล1อะไรเงี้ยนะครับ ก็ อันนั้นอ่ะให้ warp ไปที่ N นะครับ N field 08นะครับ นี่นะครับ N field 08แล้วก็ไปตรงสะพาน เดี๋ยวผมไปให้ดูก็ได้นะครับ ที่สุดท้ายแล้ว คือเพื่อนๆจะอยู่นิฟ1จน230เลยก็ได้ หรือจะไปอยู่มูล1จนถึง230ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะ แล้วแต่ว่าชอบที่ไหนนะครับ ไปดูว่าเอ๊ะ ที่ไหนหาตี้ได้หรือว่าที่ไหนมีตี้ถุงอะไรเงี้ยนะครับ เราก็เลือกเอานะครับ นี่นะครับ มาปุ๊บนะครับ คุยกับลาน่านะครับ เราก็จะเข้าไปในมูล นี่ก็จะเป็นมูล1นะครับ เนี่ย ซึ่งเป็นที่ที่ผมเก็บเวลจน230นะ ล่าสุดผมอยู่ที่นี่ นะครับ เนี่ย ซึ่งอันเนี้ยจะยิงเบานะครับ ไม่มีแลบไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะ แต่ถ้าโนก็ได้อยู่มั้ง เนี่ย โนก็เป็นล้านอยู่นะครับ ถ้าโนก็ไม่นานนะ อันนี้สายฟรีแบบฟรีสุดๆนะครับ ถอดของ อันนี้กด buff อยู่แล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ยิงไปบับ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  ก็ถ้าสายฟรีก็จะยิงเบาหน่อยนะครับ ก็กำหมัดกันนิดนึง แต่มันก็เล่นได้นะครับ เนี่ยผมก็เล่นจนถึง230แหละ ถ้ามีหมวกแลบเราก็จะยิงแรงกว่านี้ ยิงแบบ2ล้านได้นะ มี buff บี buff อะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่มี buff ของอาชีพอื่นไง โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ยาวนิดนึงนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆมือใหม่ที่มาเล่นกันนะครับ ผมก็เลยแบบทำไกด์ให้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นข้อมูลจากช่องทาโกยากิ Channel นะครับ ผมก็ให้เขามาติวส่วนตัวนะ ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยนะครับ ว่าผมถามว่าไปเก็บเวลที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากไปดูแบบไกลๆโหดๆก็ไปดูที่ channel ทาโกยากิได้นะครับ สำหรับมือใหม่ก็มาดูตรงนี้นะ มาเล่นกันได้นะครับ ค่อยๆเล่นกันไปทีนิดทีนิดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับวินฮอคนะ ผมแนะนำให้ปั้น4ตัวนะ อาจจะไม่ต้องวินฮอคหรอกอาชีพอื่นก็ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้ costume ที่สามารถฝากครั้งได้ทำให้เราย้ายไปตัวละครไหนก็ได้นะครับ มันจะดีมากๆ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆทำแบบ8ตัวอย่างเงี้ย ก็มีหลาย op ได้อะไรเงี้ย คือทำกิจยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ กิจเนี้ยทำไปเลย230นะครับ เราสามารถได้ costume ไป op booster นะครับแจ่มๆนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม Ragnarok Class 4นะครับผม วันนี้ไปก่อนนะผมหวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะผม วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์เพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะ ว่าจะแนะนำอะไรยังไงก็แนะนำมาได้นะครับผม วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ